มันอันนี้
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรพึ่งตนมาอีกแล้วครับผมมาเจออีกฟาร์มหนึงครับผม บ้านยังครับผมในบ้านยังนี่
บ้านทับช้างครับ
บ้านทับช้างเนาะ
ครับ
ตำบล
ตำบลท่าเกรียนอำเภอวัฒนานี่แหละครับ
ตาเกียนอำเภอวัฒนานครเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้เคยได้เข้ามาทางนี้จ้าคือพี่น้อง
ครับ
<laughs> เคยเข้าแต่ทางเขาจานพี่น้องก็เลยบ่ค่อยฮู้ปานใดพอดีไปถ่ายแพะฟาร์มนั่นฟาร์มนี้มันก็บอกว่าหม้องนั้นเลี้ยงแน่หม้องนี้เลี้ยงแน่ครับผมเฮาก็ตามฟาร์มเพิ่นมาเนาะก็ตามที่พี่น้องเพิ่นบอกมา เฮาก็สิมาเบิ่งแพะให้พี่น้องพี่น้องอยากได้แพะทองว่าซั่นไปเบิ่งฟาร์มใดก็บอกว่าคือจังแพงแท้ว่าซั่นว่า
เออ
เฮาก็หาแพะธรรมดาให้พี่น้องเด้อครับเด้อแต่พี่น้องอยากได้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เนาะครับเนาะผู้เป็นกำลังใจกันเดี๋ยวผมเข้าไปถามเจ้าของฟาร์มครับผมว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะราคาเพิ่นมีแพะขายบ่ครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผมซื้อหยังเนาะนี่เนาะ
ผมชื่อแดงครับ
ซื้อแดงเนาะ
ครับ
เลี้ยงแพะมาจักปีแล้วพี่นี่
ประมาณสัก3 ปีได้แล้วครับ
โอ้มันเลี้ยงเจ้าของได้ด้วยเนาะ <laughs> ลงทุนที่แรกเท่าใดแล้วพี่จักโตแน่ลงทุนที่แล้ว
<laughs> ที่แรกผมมีอยู่ 4-5แม่นี่แหละครับ
โอ้สี่หาแม่เนาะ
ก็ค่อยขยับไปเรื่อย
อ๋อขับไปเรื่อยเนาะ
อันนี้กันไปเรื่อยไปเรื่อยผสมไปเรื่อย
ครับผมแต่ว่าก็ขายได้เรื่อยๆเห็นบ่ครับ
แล้ว ครับขายได้เรื่อยๆครับ
อื
ช่วงนี้เขา
ม
กำลัง ขยันเลี้ยงแพะกัน <laughs> ครับ
โอ้กำลังเลี้ยงแพะกันเนาะ เพราะว่าอาชีพแพะนี่มาแฮงเนาะพี่เนาะ
ครับครับ
อาชีพแพะนี่มาแฮงกว่าอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
ครับ ครับ
ผมสังเกตเบิ่งว่านี่ถ้าลง
เออ
คลิปลง YouTube ผมช่องเกษตรทุ่งตนที่ใดนี่ก็ เรตติ้งขึ้นกว่าหมู่เลยครับผมเพราะว่าคนเบิ่งหลายครับผม
ครับ <laughs>
ก็สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะก็มาศึกษาจากช่องพี่เพิ่นเนาะกับฟังพี่เพิ่นว่าการเลี้ยงการดูแลการรักษาเป็นจังไดเนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับผมก็มือใหม่
ไปเดี๋ยวพี่ผมมือใหม่กันเนาะ
มือใหม่คือกัน
มือใหม่กันจะได้3 ปีแล้วผม
3 ปี
โอ้ย3 ปีบ่ใหม่แล้วครับผมเดี๋ยวเขาพาเข้าไปเบิ่งอันคอกที่พี่เป็นจังไดครับผม
<laughs> ครับครับครับ
ไปพี่น้องไปเบิ่ง
พ่อก็ยังบ่ทันได้เก็บได้กวาดดอก
อ๋อไปเบิ่งคอกเพิ่นครับผม
<laughs> ครับ ถ้า YouTube อันนี้
อืม
บ่มีไฟดอกอันนี้
โอ้นี่บ่มีไฟเนาะอ๋อนี่คอกเพิ่นพี่น้อง
อันนี้คอก
อืม
เขากินอาหารช่วงเอาพอดีไปตัดกฐินช่วงเช้า
อ๋อ
ช่วงเช้าเอามาให้กินแล้วช่วงบ่ายเขาก็ถ้าเกิดฝนบ่ตกเขาก็ปล่อยจังซี้นะบางทีก็ถ้าอากาศบ่ค่อยดีเขาก็เอากฐินไว้รอให้ตอนบ่ายตอนเช้าก็
อ๋อก็ปล่อย อ๋อ อ๋อ
ปล่อย
ปล่อยในทุ่ง
ครับ
อ๋อกึ่งในทุ่งพร้อมมาดิ
ช่วงกึ่งๆครับน้อยๆ
อ๋อกึ่งๆเนาะอืม
ครับก็บ่
ตอนเล็กอ้าวเข้าช่องแล้วอ้าวนี่เข้าช่องแน่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ <laughs>
FC FC <laughs> อืม
อันนี้มันออกมาประมาณจักเดือนกว่าๆนี่โอ้พิการตัวนี้
อ๋อ อืม อ๋อพิการบ่ครับผม
ครับ
มันบ่สมบูรณ์บ่จั่งใดจั่งนี้
สงสัยที่เป็นไอตัวที่หุ่มรกหุ่มไอในตัวมันนี่
อืม อ๋อ
มันจะ ผิดอหย่างปกติอย่างนี่ผมก็บ่ฮู้เนาะ
ผิดปกติเนาะแต่มันก็กินอาหารได้คือกันเนาะอ๋อปกติเนาะอ๋อ
ปกติกินได้ปกติเพียงแต่อัน มันขามันจะนี่
ครับผม
คล้ายๆกับเส้นมันตึง
ค่าเสียมันตึงเนาะครับผม
ครับ
ก็คอกก็ธรรมดาเด้อพี่ก็สะอาด
ไอ ครับพวกอัน
อืม
ตาม
เสียเดินตาม
คอกก็ยังบ่ได้กวาดบ่ได้หยังเนาะ
เออครับผม
เขาขึ้นไปว่าหั่นเนาะ
อืมอ๋อ
เอวรันไป
ถ้ามีโอกาสก็อยากสร้างเพิ่มอีกดอก
โอ้ยผมว่าก็มาตรฐานอยู่ดีพี่เพราะว่าเราใส่ไม้ตัวนี้เนาะไม้แปรเนาะกระดานแปรมันดีตั่ว
ครับอันนี้พอดีอันเขาให้มาจากไอ้แผ่นเพลทนี่แหละ
เออๆๆ
แผ่นเพจแผ่นนี่แต่อันนี้ผมไอ้ซอยเอา
อ๋อใส่เอาบ่
ครับเอาไม้ยูคาซอยเอา
อ๋อไม้ยูคาใส่เอาอ๋อพี่น้อง
ครับ ห่างจาก ถ้าจะให้ดีนี่ ถ้าเป็นแพะพื้นบ้านเฮานี่ก็อยู่ประมาณจัก2เส้นนี่ก็ได้
อืม เนาะมันหมานเนาะ
เส้นเกือบๆ2เส้นนี่
เออมันก็
ครับ
ก็โอเคอยู่นี่ครับผมพี่น้อง
แต่ถ้าเป็นแพะ ใหญ่ๆแน่ก็จัก
อีสี
2 เส้น
สองเส้นเนาะ
ครับเพราะว่าขี้มันจะตกเป็นหยัง
อืมตกเนาะเออมันก็โอเคอยู่พี่น้องเราแยกคอกพร้อมเนาะนี่เนาะ
ครับ ครับ
อืมอันนี้แยกคอก
เนี่ยคอกเพื่อมันเป็นบ่สบายตัวมัน
อืม เออ
อีสีเอ้ย
ออดมันหยังอะนะ
แพะพกแพะป่วยเนาะโอ้เราแยกคอกหลายคอกอยู่เด้อนี่
ครับ ครับ <laughs> หลายคอกอยู่
โอ้พี่น้องมาเด้อครับผม
แยกไว้บางที่จังหวะเขาออก
อืม
นี่
นำกัน
อ๋อมันออกพร้อมกัน
<laughs> หนู
ค่ะ
อืม
ห้องนี้ก็มีค่ะ
อ๋ออันนี้ก็มีคอกหนึ่งเหรอไปดูคอกหนึ่งอ๋อมันออกพร้อมกันเนาะ
ครับมันออกพร้อมกันบางที่สามแม่สี่แม่ในช่วงนี้เราปล่อยไปหลายมันเหลือน้อยเพราะว่าไอ้ช่วงแรกมันจะหาอาหารค่อนข้างจะยากแน่ผมก็เลย
อื ม อืม ครับผม
ช่วงโควิดนำแน่คนแต่คนก็ซื้อดีได้ช่วงนั้น
คนซื้อดีเนาะ
ครับช่วงโควิดนั่นผมก็เลยปล่อยๆไปแน่ เก็บเงินแน่อันใส่หลายส่วนหลายมันสิใส่นะบ่ได้เก็บดอก <laughs>
แม่นนั่นแหล้ว <chuckles> เออทางนี้อั่นเราตัดเองบ่เนี่ย
ทั้ง ครับอันนี้ตัดเองแล้วก็เอามาเอาโครงไม้แหละที่แรกว่าจะเอาเหล็ก
มีอันนี้
อ๋
มันเปลืองงบประมาณไปซื้อ
สองด้วย
อ
ผมก็เลยเอาไอ้ไม้ยูคาเฮาน่ะตัดใส่เฮ็ดเป็นอันนี้
เราซื้อมานี่เนาะเออ
อันนี้มาเอาไว้ส่องดูด้วย
เออนี่พี่น้องเอ้ยนี่สั่งรางอาหารอย่างดีเลยครับผม
เออครับ ครับเฮ็ดแบบนี้พอดีอันเมียก็ยกได้ง่ายนะเวลาเฮาขวมเฮาหยังมันเบาอะเออ
เฮ็ดหม้อง แม่น ทำความสะอาดดีเนาะเออพี่น้อง
มันเบา เออมันเบา
นี่เนาะพี่น้องเป็นแนวทางเนาะครับเนาะรางอาหารเนาะเป็นแนวทางการเฮ็ดรางอาหารให้แพะครับผมนี่ๆ
ครับเป็นแนวทาง ครับ ถังหนึงก็300กว่าบาทไอ้ถังนี่
เออ ครับผม
ถังตัวนี้มัน150ลิตรมันสิมี 150 แล้ว120ถ้า200มันจะใหญ่ไปผมว่า
150 ลิตร อ๋อ
เพราะว่าบางที่ถ้า
อ๋อ 200มันต้องให้งัวพู้นแหล้วพี่
ครับมัน
<chuckles>
ถ้า200มันใหญ่ถ้าครับถ้า100
ใหญ่
150หรือ120นี่ ข้อแพะมันจะบ่ค่อยค้ำปานใดนะ
ครับ มันจะพอดีแม่นบ่
ครับมันจะพอดี
อืมถ้า200นี่ถ้า200กว่าไปนี่ถือว่าคอแพะมันลงบ่ได้แม่นบ่
กว้าง ครับหนูหนูหนูถอยถอยก็ลูกถอยถอยครับ
มันลึกมันลึก ไปเนาะ อืมมันลึกไปเนาะ
ครับมันลึกไป
มันลึกไปครับผม
ครับ
นี่พี่น้อง
ถ้าเราเฮ็ดตามหลาย ถ้าตัวใหญ่มันก็หันตูดหันหยังมันก็ขี่ใส่นะบางที
อืม เออแม่นๆๆๆเฮ็ดตามหลักก็ขี้ใส่
<laughs> ถ้าตามหลายมันขี่ใส่
ครับ
อันนี้การมันขึ้นแต่ปานนั้นมันก็ยังขึ้นอยู่นี่
ยังขึ้นอยู่บ่ติขึ้นมาง่อยเนาะ
ยังขึ้นอยู่ ครับ
นี่พี่น้องเด้อรางอาหารครับผม
ตามธรรมชาติมันโอ้ หมดเมืองดื้อมัน
ค่ะ
บ่
บ้านใหม่สวยมาก
รางอาหารนะครับรางอาหารให้แพะ
ครับ อันนี้ก็
อันนี้ เรามีเกลือแร่พร้อมบ่นี่
ครับคือแหละอันนี้สำหรับ
อ๋อ
และ
พวกอันที่ว่าไอ้
เดซอง
เมลูกอ่อนแม่หยังนะสีขาวๆ
อ๋อครับผม
ซอง
มีเกลือแร่พร้อมพี่น้อง
ครับก็แหละ
นี่คอกมันเนาะเออคอกอะ
ครับ เปิด
ใส่ไม้แป้นเบิดตัวนี้โอ
ก็ไม้อันนี้นะไม้ยูคา
้
ผมเอามาซอยเอา
อืม มาซอยเอาเนาะ
ตัดแล้วก็เอาวงเดือนซอยซอยซอยเอา
แต่ผมว่านี่ก็มาตรฐานอยู่ที่บ่ต้องย้ายดอกนี่
<laughs>
มาตรฐานอยู่ที่คอกนี่
เพราะว่าบางทีอันน้องชายเขาสิมาปลูกบ้านอยู่นี่ก็ย้านเขาเหม็นนะย้านเขามีกลิ่นไอ้คนอยู่ประจำมันบ่เป็นหยังเดะ
สะอาดดี อืม มันชินแล้วเนาะ
ครับมันชินแล้ว
มันชินแล้วว่าติแม่นอยู่
ครับ
โอ้ยอี
อืม
ตะแกรงนี่ก็ไว้ใส่
ผี
อ๋อตะแกรงนี่
แพงกุหลาบ
อ๋อ
กำลังปลูกอยู่เหลือมันปลาไว้มันขวางอยู่ก็เลยยังบ่ทันได้ปลูกแพงกุหลาบ
บ่ อ๋อ เอาเฟืองนี่มันก็กินบ่เนี่ย
มันบางทีมันก็กินคือกันครับแต่ผมว่าถ้าจะให้คงน่าจะนะแต่ผมก็ยังบ่ได้เอามาใส่ไอ้กากน้ำตาล
บ่ อ๋อ อ
มาโรยๆมันจักหน่อืย
มอืมๆๆ
สมน้ำโรยๆจักหน่อยนะ
เออผสมน้ำกากน้ำตาลเนาะ
ครับ อันนี้มันก็คือสิคนกินข้าวอัน
อืม
ซื่อๆแล้วเขาบ่มีกับข้าวซั่นติ
อืม นั่นมันแข็งเนาะมันแข็งมันต้องกากน้ำตาลหวานๆหน่อยๆเนาะ
<laughs> ครับมันบ่คืองัวเด้งัวมันกินได้ทุกกรณีแต่ว่ามันก็แห่นไปเรื่อยๆล่ะมันกินทีละ
แม่น งัวกินบ่ทุกอย่าง แม่น
อันสองอันเวลา
ครับผม
มันว่างๆยังว่าล่ะมันก็
อืม
นำเรียนไปเรื่อยๆ
เอออีตัวนี้ผมก็ว่าเขาก็ท่าดีเนาะนี่เนาะผมเพิ่งเห็นนี่
ครับ ก็อัน
เอาเหล็กเอาตะแกรงดีกว่าเนาะ
ครับตะแกรง
บางคนเอาไม้จั่งซี้เนาะเออว่าเอาตะแกรงจั่งซี้เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันงอได้เนาะ
ครับ
มันงอได้นี่พี่น้องบ่นี่นี่งอได้เลยนี่สบายเลยพี่น้องนี่เออบัดนี้ดีว่า
ครับ
นี่มันงอได้ก็ท่าไว้นี่เพราะว่ามันก็รูใหญ่พร้อมเนาะ รูใหญ่มันสามารถปากมันดึงกินได้เนาะ
<laughs> มันจกกินไปเรื่อยๆแล้ว
เออนี่ๆรูมันใหญ่มันจกกินได้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่แนวทางเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่
ครับ
อืมๆๆเออนี่เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าสองอย่างเลยนี่เป็นแนวทางที่ดีเลยนี่ครับผม
ครับ นี่ถ้าจะให้ดีนี่ถ้าอะไรถ้าเป็นหญ้าอย่างหญ้าแพงกุหลาบถ้าเกิดเราบ่ให้มันหล่นเหี่ยเสียหายนี่ทางใต้ก็ต้องเป็นไอ้เป็นราง
อืม อืม ครับ เออๆๆ
เป็นรางตัวนั้นมาปุ๊บมันเหี่ยลงมาก็ตกลงไปเลยราง
อ๋อตกใส่รางมันก็กินรางในรางพร้อมอ๋อ
ครับมันก็กินต่อเพราะว่าครับถ้าตกลงพื้นแล้วมันบ่ค่อยอยากกินปานใด
แม่นแหล้ว
เออ
มันเหยียบเนาะมันเหยียบ
มันก็คล้ายๆคือมันบ่สะอาดมันก็สิว่าติ
แม่นบ่สะอาดครับมันมักสะอาดตัวซุมื้อนี้ครับผม
<laughs> ครับ
อืมไปเราไปเบิ่งแพะบ่ดีจ้ะพี่น้องก็ว่า
ครับครับ
มาถ่ายแต่คอกแพะบ่ได้ขายบ่แพะไปทางใดเบิดว่าก็ได้ <laughs> ไปพี่น้องไปหาเบิ่งแพะซั่นครับผม
ครับครับ
อันนี้มันแนวทางคอกให้เพิ่นเบิ่งว่าคอกเป็นจั่งใดเพิ่นเฮ็ดเนาะแต่ละคอกบ่คือกันพี่น้อง
ครับ อันนี้ก็ สำหรับตัวน้อยตัวนี้อันนี้
โอ้อันนี้
ผมไว้ซื่อๆบางทีมันขึ้นเล่นก็เลยขวมไว้
อืม อ๋อเอาเครื่องไม้
ตัวน้อยตัวนี้เฮ็ดต่ำๆไว้
อ๋อตัวน้อยเฮ็ดไว้ครับผม
ครับ เพราะว่าถ้าเรามีให้แต่ตัวใหญ่อย่างเดียว
อืม
ตัวน้อยมันก็บ่ได้กินบางทีมันก็อยากกินคือกันมันก็อยากถ้าเกิด
แม่น แม่น
ตัวใหญ่มันก็จะแย่งไอ้ตัวน้อยนะมันบ่ให้ตัวน้อยกิน
แม่นแล้วครับผม
มันหวงคือกันเด้ตัวใหญ่
ใส่แพะหั้นนี่
ครับนี่เขามาทางนี้เลย
โอ้พี่น้องแพะเพิ่นปล่อยไว้ข้างนอกพี่กลางถนนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ตา สบายเลยพี่น้องผมบอก
ปล่อยออกมา
เออหากินหาอยากเนาะ
รอหากิน บ่ได้ตัดไอ้หญ้าที่ตัดให้มันตรง
อืม บ่
ตัดแล้วมันก็ตรงขึ้นนะ
อ๋อนี่พี่น้อง
ปกติตรงนี้มันเป็นหญ้าขน
อ๋อหญ้าคนบ่
หญ้าขน มันก็กินดีนี่หญ้าขนคล้ายๆหญ้าฤาษีหญ้าขนนี่แหละ
อืมหญ้าคนพวกนี้เนาะ อ๋อพวกนี้เนาะ
ครับแล้วก็อันนี้เป็นหญ้าหวาน
อ๋อนี่หญ้าหวานเดี๋ยวนี้
ปกติ ครับปกติมันก็รกแล้วเราก็มี หญ้าไอ้ขนแข็งๆอีกที่นึงมันขึ้นมานำผมก็เลย
อืม
ตัดออกไปนี่โป่งขึ้นมามันก็
อืม อืม
เลาะกินได้
มันก็กินได้เนาะ
ครับกินได้
กินแต่เตี้ยนน่ะตัวนี้เออพี่น้อง
<laughs>
เออพี่น้องบรรยากาศเห็นบ่ขาวเต็มหลังถนนเลยเห็นบ่นี่
เออ
<laughs> พุ่นพี่น้องมีประมาณจักตัวครับอยู่เนี่ย
อันนี้มัน เหลือบ่ถึง20แล้วมั้งเกือบ
อ๋อ
เพิ่งขายไปเมื่อก่อนนี่สัก 3ตัว
อ๋อ อ๋อส่วนมากจะเป็นทองเนาะไม่ใช่ทองเนาะ
อันนี้มันออกไปแน่แล้วครับมีท้อง
อ๋อ
นี่ รู้สึกจะยังบ่ทันท้องดอกตอนนี้ก็จะมีแบบถ้าจะมีปล่อยอยู่ตัวหนึ่งว่าคู่หนึ่ง
อ๋อ ไหนๆตัวใดตัวปล่อยบอกพี่น้องแน่ครับ
ครับครับ
ไปครับไปเบิ่งตัวปล่อยพี่น้อง เบิ่งตัวเพิ่นสิปล่อยแพะกันว่าตัวใดเพิ่นสิ
แล้วนี่ก็น้ำขึ้นคือกันเด้
เพราะว่าน้ำมันท่วมบ่
ครับเดี๋ยวผมจะ
ครับ
อันให้มันมา
ครับผม
อันนี้มันจะเป็นแพะพื้นเมืองซะ
ตัวใดเพิ่นสิปล่อยเบิ่ง อ๋
หลาย
อ
แล้วแต่ว่าสิมีไอ้ตัวนี้แน่ก็มีแน่นี่ ที่ว่าถือเขาไปทางราคาที่ราคาสูงนะว่าง่ายๆผมซื้อมา
อืม อืม
นี่ก็สิมีตัวอันนี้แหละ
ตัวใดครับผม
ตัวเขาแหลมๆนี่ตัวนี้แต่บ่แม่นขายเด้อนี่ตัวนี้จะขายนี่ให้แม่กับลูกมันสีแดงๆนี่
อ๋อ
แม่กับ
อ๋อตัวคู่แม่ลูกตัวแดงนี่บ่
ครับ ครับ
อ๋อพี่น้องตัวแดงแม่ลูกตัวแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ลูกมันได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
เลือกลูกในเดือนกว่าๆครับ
เดี๋ยวก็กลัวเนาะ
ครับ
นี่เด้อพี่น้องคู่นี้เด้อครับผมแม่ลูกตัวแดงครับเพิ่นน้องเพิ่นสิปล่อยเนาะ
ครับ
นี่ครับผมนี่ตัวนี้นี่
ม
โอ้ลูกมันแข็งแรงดีด้วยนี่
ีจังหวะก็แวะมาถามมาไทยกันได้
ครับผม
บ่เป็นหยังบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังพี่น้องทักทายมาเขาก็ได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ตามชีตนี่แหละโทรมาสอบถามมันเอาครับผม
<laughs> ครับครับ แม่ลูกตัวแม่ตัวนั้น
นี่เนาะแม่มันเนาะ
ลูกเป็นตัวแม่
โอ้ลูกตัวแม่บ่
ครับอันนี้ ท้องแรกแล้วต่อไปท้องสองครับอันนี้ท้องแรก
อ๋อ อันนี้ท้องแรกกันบ่นี่
ครับ
ครับผม
สาวท้องแรก
ท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ จะมีหยังก็โทรมาสอบถามมันเอาครับผม
ครับ
มีคู่นั่นน่ะเนาะแม่ลูกตัวสีแดงเนาะครับเนาะ
ครับคู่นี้ ครับ
นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องทุนหน่อยครับติละครับผมว่าราคากับเบิ่งทรงก็สิบ่แพงดอก
บ่แพงดอก
เบิ่งมาตรฐานครับผมซื้อได้ครับผม อีตัวนี้ดีก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ครับ <laughs>
<laughs> ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ข้าวเดียวเบิดบ่ <laughs> สอง
เบิดครับผม เลี้ยงหมูนี่บ่พอมือครับเบิดลังครับผม
เอ้ยลังหนึ่งนี่บ่ทันโดนแล้ว
ครับผมซื้อแพะนี่ได้ขายพร้อม
ได้ขายมีลูกพร้อมเด้
พี่น้อง หามีลูกพร้อม
นี่อีกบ่โดนแล้วก็เริ่มสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ว่า มีท้องออกลูกอีกบัดที่นี่
ครับมีท้องออกลูกอีกพี่น้อง
แม่ก็ออกอีกสองบัดนี้ลูกก็ออกอีกหนึ่งก็เป็นห้าแล้วบัดนี้
ครับผม
<laughs> ข้าวเดียว
เอาบันฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้แน่ฮะนี่
ครับผม
ไปยืนอยู่พุ่นเด้อให้เห็นแพะหลายๆเนี่ยที่พี่น้องเพื่อได้
ครับ นี่แหละ
แพะ
ครับ
เบอร์โทรยังครับผม
เบอร์โทร 081-103-9138 ครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับ
อยู่ที่ไหนเนาะฟาร์มอยู่นี่ครับ
ชื่อแดง ทับบ้านทับสร้างครับ
บ้านทับช้างเนาะ
ฟังเขาเรดา
เขาเฮดาเนาะครับเนาะ
ครับเขาเรดา
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่น้องโทรมาหาใหม่เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรยังเนาะผมจำบ่ได้นี่
081-103-9138 ครับ
081-103-9138 เนาะ
ครับผม
ครับผมพี่น้องก็โทรมาหาเด้อครับเด้ออยากได้หยังก็โทรมาสอบถามมันเอาครับผมต่อรองราคากันเอาเนาะผม
ครับ ครับ
ก็ขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ